ใช่ไหมครับ
ถ้าโดนดุนะครับ จะทำท่าตาแบบนี้นะครับ เพื่ออ้อน
เตะเหรอ เตะยายจริงน่ะ
จริง
เตะยายไหม
ไม่เตะ
เตะไหมครับ
ไม่เตะ
แล้วทำไง ถ้าเตะยายทำไงครับ
ต้องขอโทษค่ะ
มาขอโทษเลย
มือครับ
กราบลงมาหายาย พูดด้วยครับ
สวัสดีครับ
อะ
สวัสดี
แล้วพูดว่ายังไงครับ
ขอโทษครับ
จะทำอีกไหมครับ
ไม่ทำครับ
กาเบรียลจะเป็นเด็กดีหรือเด็กดื้อ
เด็กดีครับ
หรอ เด็กดีทำไงครับ เด็กดีต้องทำยังไงครับ
ขอโทษพับอยู่ค่ะ
จะกินอีกหน่อยไหมครับ
กินอะไรครับ
กินนมอีกหน่อยไหมครับ มา
พับอยู่ค่ะ
เพิ่มพลังก่อนครับ
จ้าเอ๋
นะกินเอง ยายไม่ดื้อ ยายไม่ว่า หม่ำเอง
อ๋อ
แม่สกปรก
หม่ำเอง
โอ้ย
น่าจะพอแล้ว